สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับก็จะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับกับตัวของ
เฮเซ่ Japanese Bamboo Charcoal Deep Cleansing Face Wash
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ครับแล้วก็มีส่วนผสมนะครับของถ่านไม้ไผ่จากญี่ปุ่นด้วยนะครับโดยที่คุณสมบัติโฟมล้างหน้าของตัวนี้นะครับก็คือจะช่วยล้างหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดนะครับสำหรับคนที่ออกไปทำกิจกรรมภายนอกมาตัวนี้นะครับหน้าก็จะสะอาดใสแล้วก็ที่สำคัญนะครับปกติแล้วตัวของถ่านไม้ไผ่หรือว่าตัวของชาโคเนี่ยถ้ามีการนำมาล้างหน้าเนี่ยก็จะค่อนข้างทำให้ผิวหน้าแห้งตึงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราแก้ปัญหาทำให้ผิวหน้าไม่แห้งตึงแล้วก็ยังคงรักษาความชุ่มชื้นของผิวหน้าได้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ทดลองมาใช้กันดูครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งนะครับแล้วก็ใช้ตัวของครีมกันแดดเฮเซ่นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับเพื่อทำความสะอาดผิวหน้านะครับได้อย่างสะอาดหมดจดครับ